สวัสดีค่ะ ช่องพาขวัญ พาเพลิน รายการพาขวัญฟันไทม์ค่ะ วันนี้น้องพาขวัญก็จะมาออกแบบทรงผมกับชุดต่างๆสวยๆค่ะ น้องพาขวัญจะแต่งทรงผมออกมาแบบไหนใส่ชุดแบบไหนและจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ไปดูที่อุปกรณ์กันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีโบสองอันมีสองสีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบสีม่วงกับสีน้ำเงินอ่อนๆนะคะ แล้วสีนี้ก็จะเป็น สีม่วงกับสีชมพูอ่อนๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นดอกปีกค่ะ เป็นดอกปีกข้างในนะคะ อยู่ในกล่อง อันนี้ก็จะเป็นยางมัดผมผ้าคามค่ะ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหวีสาง อันนี้ก็จะเป็นหวีธรรมดาที่ทุกคนเคยใช้กันนะคะ อันนี้ก็เป็นกำไลนะคะ กำไลสีทองกับสีเงินค่ะ มีสามอันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมงกุฎนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บติดผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ หอยแล้วก็ดอกไม้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่กับ ลาย กระดุมเป็นหมาคอตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโบใหญ่นะคะ สีม่วงกับโบสีชมพูเข้มๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิ๊บ อันนี้เป็นกิ๊บรูปดาวสายรุ้งค่ะ อันนี้ก็จะมีที่คาดผมนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เป็นที่คาดผมแบบผ้าคามค่ะ แล้วก็มียางมัดผมอีกเยอะเลยค่ะ สำหรับชุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงลายผ้าคามนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเสื้อสีขาวลายลูกไม้นะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เดรสสีม่วงลายลูกไม้นะคะ สวยไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น กระโปรงลายผ้าคามนะคะ กระโปรงแบบนี้แล้วก็มีเสื้อเปิดไหล่ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดเจ้าหญิงค่ะ สวยไหมคะ อุปกรณ์พร้อม เสื้อพร้อม เราไปแปลงโฉมให้เป็นเจ้าหญิงกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย นี่ชุดที่น้องพาขวัญจะใส่จะสวยขนาดไหน ไปดูตอนที่น้องพาขวัญเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทำผมกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำผมแล้วค่ะ วิธีแรกนะคะ หวีผมให้เรียบร้อยค่ะ หวีผมเรียบร้อยเสร็จแล้วก็รวบผมเอามาไว้ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดดอกไม้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำผมของน้องพาขวัญสวยไหมคะ วิธีที่สองก็หวีผมแบบนี้ค่ะ มันง่ายมากเลยนะคะ หวีผมเสร็จแล้วก็ใส่ที่คาดผมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ สำหรับวันนี้ ชุดแรกของน้องพาขวัญใส่เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชุดที่สองในคลิปต่อไปกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ดูกันเยอะๆด้วยนะคะ